โอเค พี่น้องจ๋าบัดสิมาถักแบบนี้เนาะค่ะเนาะ ถักเริ่ม มาผู้ใดสิถักตาม ไม่ได้เฮ็ดยากจ้ะ พัน แบบนี้ หรือว่าพันแบบนี้ก่อนเนี่ย อ๋อจะได้ดึงเนาะ เชื่อมเห็นไหมจ๊ะ อืม หนึ่ง สองสาม ถักสาม ถักหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม อืม อืม ถักมาหอดนี่หรอพี่น้องจ๋า ถักมาหอดได้หกดอกแล้วเนาะหกดอกนี่ หกดอกวนมาก็มาถักติดกัน ได้ก็เป็นขนเป็นขนเนาะต้องเบิ่งดีๆ เป็นขนเป็นขน ดึงดึงส่วนนี้ดึงให้มันติดกันเบาๆนี่ สองนะ ตัดออกตัดออกก็สีนี้มาใส่ให้เป็นสีนี้เนาะค่ะเนาะ ดึงให้มันอันนั้น เป็นเกะกะจังได้บ่ เป็นเกะเกะกะกะจังได้บ่พี่น้องเอ้ย จับ จับเข็มก็บ่ค่อยถนัดปานใด เห็นบ่พี่น้อง ได้โอ้ยจับแม่ข่อย จับเข็มน่ะวนไปวนมาอยู่นี่นะ นี่ ตักลงนี่แล้วจ้ะนี่ เอาเอาด้ายเนี่ยมาพัน พันนี่เลยจ้ะนี่พันนี่เลย เอายืดไปพร้อมนี่มาตักนี่จ้ะนี่ นี่ รวบไปนี่เลยนี่ตักหนึ่ง สาม หนึ่ง นี่ อันนี้มาตักนี้ ตักขามานี่ มันก็ตักหนึ่ง ลงสองลงลงอันเดียวลงอันนี้สองเด้อค่ะเด้อ ลงสอง เป็น เป็นตักหกครั้งลงนี่นะนี่ นี่เขาจะเป็นแบบนี้จะเป็นแบบนี้จ้ะนี่หนึ่งสอง หนึ่งสองหนึ่งสองให้ได้หนึ่งสอง เขาจะลงทุกช่องนี้ได้จ้ะ นี่ทุกช่องนี้ได้ช่องละสองนี่ เป็นเอ่อก้นหอย อันนี้ก็สองสองให้มันครบเลยแล้วก็เพิ่ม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 ขึ้นไป โอเคนะจ้าเฮ็ดตามไหมจ้า พี่น้องจ้าถักวนถักวนมาเนี่ยเนาะ ถักวนมาเลยสอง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 มาฮอดนี่เขาเริ่มต้นเขาสามมาละสามดักนี่เขาเนาะ พอสิมาจบงานเนาะค่ะ มาถักลงสาม สาม เฮ็ดแบบนี้คือกันทุกแถวเด้อค่ะเด้อ นี่ ตักนี้ปุ๊บแล้วก็ตักนี้ นั่น แล้วก็เริ่มใหม่หนึ่งสองสามเริ่มใหม่แต่เขาเปลี่ยนเปลี่ยนได้เนาะ โอเคจ้ะพี่น้องจ้าทักตามนี้เลยเนาะจ้า